ไอโอเนีย ดินแดนทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของรูนเทอรา ดินแดนที่ถูกเรียกว่า The First Land ปฐมแดนที่เวทมนต์นั้นถือกำเนิดขึ้น สถานที่ซึ่งถูกกล่าวขานกันว่าเป็นสถานที่แห่งสมดุลและความสงบเรียบร้อย และในวันนี้สัญลักษณ์ของความสมดุลและความสงบเรียบร้อยก็ได้เข้าสู่ตัวเกม League of Legends Wild Rift เป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นในวิดีโอนี้ครับ เราจะมาทำความรู้จักกับแชมเปี้ยนทั้งสองคนนี้ ผ่านเนื้อเรื่อง ความสามารถ หรือแม้แต่เนื้อเรื่อง skin เองก็จะเอามารวมด้วย ดังนั้นเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา ก็ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รายการ สรุปเนื้อเรื่องของ The Eye of Twilight และ The Enlightened One League of Legends Wild Rift เอาละครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova วิดีโอคั่นรายการก่อนเนื้อเรื่องของ Dragon Mancer ในครั้งนี้ครับคือเรื่องราวของ Shen และ Karma สองตัวละครจากเอโอเนียที่นับว่าเป็นสัญลักษณ์ของดินแดนนั้นเลยก็ว่าได้ ซึ่งเนื่องจากที่ว่าสองคนนั้นนะครับได้เข้าสู่ตัวเกม League of Legends Wild Rift ในฐานะของ Protector of Ionia ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของสองคนนี้กัน ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนน่าจะสนใจสองตัวละครนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์หรือแม้แต่mechanic การเล่น มันค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็สมชื่อสัญลักษณ์ของไอโอเนียนั่นแหละ เพราะว่าตัวของ Shen และ Karma นะครับนับว่าเป็นตัวแทนของความสมดุลและความสงบเรียบร้อยอย่างแท้จริง คนหนึ่งคือหัวหน้าของภาคีคินคู หรือบางคนอาจจะเรียกว่าคินโคก็ได้ ซึ่งเป็นภาคีแห่งสมดุลของไอโอเนีย และอีกคนหนึ่งก็คือผู้ตรัสรู้หรือผู้รู้แจ้ง เป็นดวงจิตของไอโอเนีย ที่มีความสงบและมีพลังอันมากมหาศาล โดยสำหรับคนแรกที่จะมาพูดกันนะครับในส่วนของเนื้อเรื่อง skill แล้วก็ skin ก็ขอเริ่มกันที่ดวงเนตรสนธยาแห่งไอโอเนีย Shen The Eye of Twilight Shen คือลูกชายของมาสเตอร์คูโช อดีต The Eye of Twilight ของคินคูออเดอร์อันเก่าแก่ โดยหน้าที่ของคินคูออเดอร์คือการรักษาสมดุลของไอโอเนีย ทั้งการยุติข้อพิพาททั้งในโลกของคนเป็นและโลกของคนตาย และตำแหน่ง The Eye of Twilight ก็คือตำแหน่งหัวหน้าของคินคูออเดอร์ครับ ในสมัยเด็กเนื่องจากที่ว่า Shen นั้นเป็นลูกชายของคูโช Shen จะต้องเข้ารับการฝึกอย่างหนัก เพื่อให้ตัวเองนั้นเหมาะสมกับตำแหน่ง The Eye of Twilight ในอนาคต ในตอนนั้นครับตัวของ Shen เนี่ยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของสำนักมากๆ เคียงข้างกับเด็กอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโกวอส ซึ่งในภายหลังเขาคนนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็นเซต โดยโกวอสนะครับเป็นเด็กที่คูโชเนี่ยเก็บมาเลี้ยง และด้วยความที่ว่า Shen กับโกวอสนั้นมีอายุไล่เลี่ยกัน ก็ทำให้สองคนนี้นะครับกลายเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างรวดเร็ว อีกทางด้านฝีมือเนี่ยแม้ว่าในตอนแรก Shen จะเหนือกว่า แต่ภายหลังตัวของโกวอสนะครับก็สามารถต่อสู้กับ Shen ได้ ทำให้นอกจากฐานะเพื่อนและพี่น้อง ทั้งคู่ครับยังเป็นคู่แข่งของกันและกันอีกด้วย Shen กับโกวอสต่อสู้ร่วมกันในสนามรบเดียวกันอยู่เสมอ จนเวลาผ่านไปเมื่อตัวของพวกเขานั้นอายุใกล้จะ ยี่สิบ ทั้งคู่ครับได้รับความไว้วางใจจากคูโช ให้ช่วยตนนั้นตามล่าปีศาจสีทอง หรือในอีกชื่อหนึ่ง คาดาจิน ซึ่งเป็นอาชญากรโหดเหี้ยมในช่วงนั้นนะครับ ฆ่าคนเพื่อสร้างเป็นงานศิลปะ และมีผู้คนมากมายที่ต้องสังเวยชีวิต ซึ่งด้วยหน้าที่ของคินคูออเดอร์เนี่ยก็คงปล่อยเรื่องนี้ไปไม่ได้ และจากการตามล่ามาหลายปีโดนปั่นหัวอยู่หลายรอบ ในที่สุด Shen โกวอส แล้วก็คูโชครับก็สามารถจับตัวปีศาจสีทองได้ แต่หลังจากการตามล่ามาอย่างยาวนานนะครับ จิตใจของโกวอสกับ Shen เนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย และจากการเห็นภาพสังหารโหดของจินมามากมาย โกวอสก็เริ่มมีความคิดที่เริ่มขัดต่อวิถีคินคู อีกทั้งในตอนที่จับคาดาจินได้นะครับ คูโชเนี่ยก็บอกว่าโทษของจินนั้นคือการจำคุกไม่ใช่การประหาร เรื่องนี้นะครับก็ทำให้ Shen กับโกวอสเนี่ยรู้สึกไม่พอใจ แต่ Shen เนี่ยก็มองว่าการตัดสินใจของพ่อเขาเนี่ยอาจจะถูกแล้วก็ได้ เพราะในฐานะของ The Eye of Twilight คูโชนั้นต้องตัดสินใจหลายอย่าง และ Shen ก็เชื่อว่าการตัดสินใจนั้นคือสิ่งที่ถูก กาลเวลาล่วงเลยไปอีกครั้งครับ จนถึงในวันที่น็อกซัสเนี่ยบุกเข้าโจมตีไอโอเนีย รัฐมากมายโดนบุกรุก ผู้คนมากมายต้องสังเวยชีวิต แต่คูโชกลับบอกให้คินคูนั้นอยู่เฉยๆ เพราะการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ใช่สิทธิ์ของคินคูออเดอร์ ในตอนนั้นเองที่ Shen ครับมีความรู้สึกอยากปกป้องไอโอเนียและต่อสู้กับพวกน็อกซัส เช่นเช่นเดียวกันกับโกวอส แต่ด้วยเหตุผลที่ว่าเขายังเชื่อมั่นในพ่อของตัวเองเนี่ยก็ทำให้ Shen นั้นไม่ได้ไปต่อสู้ ผิดกันกับเซธครับที่ทนเรื่องนี้ไม่ได้ เขาได้รวบรวมคนที่เห็นด้วยกับตัวของเขา และออกไปต่อสู้กับพวกน็อกซัส ซึ่งเรื่องนี้มันผิดต่อหลักของคินคูออเดอร์มากๆ และในภายหลังโกวอสครับก็ถูกปลดออกจากคินคูออเดอร์ รวมถึงตำแหน่งว่าที่ The Eye of Twilight ที่โกวอสนั้นควรได้รับด้วย โอเคครับ ขอเบรกไว้สักเล็กน้อย ใช่ครับผม จริงๆแล้วตัวของโกวอสหรือเซธเนี่ย เป็นเด็กที่มีแววมากกว่า Shen และทำให้คูโชนะครับอยากปั้นให้เขาเนี่ยกลายเป็น The Eye of Twilight แทน ซึ่ง Shen ก็รู้เรื่องนี้ดีนะครับ และเขาก็ยอมรับด้วย เพราะว่าหลังจากที่ต่อสู้ด้วยกันมาเนี่ย ตัวของ Shen นั้นไม่ว่าอะไรเลยครับ เพราะว่าโกวอสเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของเขานั่นเอง เอาล่ะตัดภาพมายังเหตุการณ์เดิม และจากการต่อสู้กับพวกน็อกซัส โกวอสได้รู้ครับว่าพลังของสมดุลเนี่ยไม่สามารถปกป้องไอโอเนียจากพวกน็อกซัสได้ เขาต้องการพลังที่เหนือมากกว่านั้น และในขณะที่ Shen ไม่ได้อยู่ในสำนักคินคู โกวอสก็ได้บุกไปยังสำนัก และทำการชิง Black Box กล่องสีดำลึกลับที่สามารถมอบพลังแห่งเงาให้กับผู้ที่ใช้งานมันได้ โกวอสได้ทำการสังหารคูโช ขโมย Black Box และทำการตามล่าสมาชิกเดิมของคินคูออเดอร์ รวมถึงการปรับเปลี่ยนสำนักให้กลายเป็น Shadow Order อีกด้วย นี่ครับคือสิ่งที่ Shen นั้นได้ยินมาจากผู้รอดชีวิตในเหตุการณ์นั้น และแม้ว่าเขานั้นจะมีความรู้สึกขมขื่นและเกลียดเซธมากแค่ไหน ด้วยหน้าที่ของเชนตอนนั้นก็คือการรวบรวมผู้คินคูที่เหลือรอด และจำเป็นต้องปลีกวิเวกพร้อมกับตั้งสำนักคินคูขึ้นมาใหม่เท่านั้น ในปัจจุบันเชนได้รับสืบทอดตำแหน่ง The Eye of Twilight มาจากคูโช พร้อมกับ Spirit Blade ดาบวิญญาณที่สามารถฟาดฟันเหล่าดวงวิญญาณได้ ซึ่งดาบเล่มนี้เป็นสัญลักษณ์ของ The Eye of Twilight และเป็นสิ่งที่สืบทอดสำหรับบรรพบุรุษของเชน เขายังคงมุ่งมั่นในการฝึกปรือคินคูรุ่นใหม่ แต่ก็มีเด็กคนหนึ่งครับที่ดูจะมีแววมากที่สุด เธอคนนั้นมีชื่อว่าอาคาลิ ซึ่งในภายหลังเธอคนนี้จะถูกรู้จักกันในชื่อของอาคาลิ The Rogue Assassin ซึ่งแม่ของเธอคนนี้นะครับเคยเป็นลูกน้องของคูโช ในตำแหน่งของ Fist of Shadow ถ้าเกิดให้เดานะครับ ตำแหน่งนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับมือขวาของ The Eye of Twilight นั่นแหละ ซึ่งเชนครับก็ได้ปั้นเธอเนี่ยให้กลายเป็น Fist of Shadow แต่ภายหลังมาอาคาลีก็รู้ว่าวิถีของคินคูเนี่ยไม่ใช่วิถีของเธอทำให้เธอละทิ้งคินคูไปอีกคน แต่ครั้งนี้ตัวของเชนได้มาพินิจพิจารณา และได้รู้ว่าสิ่งที่อาคาลีทำลงไปไม่ใช่การทรยศ แต่ว่าเธอนั้นแค่ต้องการตามหาตัวของตัวเอง และเชนครับก็ยอมรับในจุดๆนี้ และแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ ตัวของเชนกับอาคาลีเนี่ยก็ยังคงเป็นอาจารย์และลูกศิษย์อยู่เหมือนเดิม สังเกตจาก comic ของเซตหรือว่าใน Tales of Runeterra ก็ได้ ที่ทั้งสองคนนี้นะครับยังคงเข้ามาปรึกษาและขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ตลอด ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อเรื่องของเชน เอาจริงแล้วนะครับมันจะมีเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับเชนแล้วก็เซตแบบพวกเบื้องหลังการตายของคุโช ความจริงเกี่ยวกับเซตหรือว่าเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับคนรักเก่าของเชนนะครับมันก็จะมี detail แยกย่อยเข้าไปอีก เพียงแต่ว่านั่นนะครับจะเป็นเนื้อเรื่องของเซตซะมากกว่า และนั้นในวิดีโอนี้ครับเนื้อเรื่องของเชนขอจบไปแค่นี้ก็แล้วกัน มาดูกันต่อกับ skill ของเชนที่อยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ตัวของเชนคือแชมเปี้ยน tank fighter ที่ส่วนมากจะอยู่เลนบารอนเป็นหลัก แต่อ้างอิงจาก พี ซี เขาสามารถเล่น support หรือ jungle ก็ได้ โดย keyword หลักๆของเชนครับคือการโจมตีและการป้องกัน ในฐานะดวงเนตรแห่งสนธยาของไอโอเนีย เขาต้องมีหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองโลกวิญญาณและโลกของมนุษย์ ทำให้ skill หรือความสามารถของเขานะครับจะมีทั้งความสามารถในการโจมตีเพื่อฟาดฟันเหล่าวิญญาณร้าย และการปกป้องพันธมิตรเพื่อรักษาสมดุลของโลกด้วย โดย skill passive ของเขาครับมีชื่อว่า Ki Barrier และจากที่เชนทำการใช้ skill เขาจะได้รับโล่ป้องกันความเสียหายขึ้นมาจำนวนหนึ่ง และหลังจากนั้น Ki Barrier จะติด cooldown อยู่สักครู่ และเราครับสามารถทำการลด cooldown ของ skill นี้ได้หลังจากที่ใช้ skill โดนแชมเปี้ยน อีกทั้งหากเราโจมตีใส่อีกฝ่ายด้วยผลของ skill หนึ่งหรือว่า skill สาม จักระหรือว่า Energy ของเชนครับจะได้รับการฟื้นฟูจำนวนหนึ่งด้วย เนื่องจากว่าเชนนะครับเป็น tank fighter เขาต้องมีความสามารถในการป้องกันตัวเองอยู่แล้ว แต่เนื่องจากที่ว่าเชนนะครับมี base เกราะที่ไม่ได้เวอร์วังอะไร ดังนั้นตัวของเชนนะครับถึงมีความสามารถในการสร้าง barrier มาป้องกันความเสียหายแทน แล้วก็เกร็ดน่ารู้เล็กน้อยนะครับ Ki Barrier ลองสังเกตที่ชื่อแรกครับคำว่าคินั้น คือหนึ่งในวิชาที่ใช้กับดาบหรือว่าวิชาแห่งสายลม ตัวอย่างเช่น Ki Burst ที่ริเวนนั้นเป็นคนใช้ นั่นก็อาจจะหมายความว่าพลังของเชนนะครับอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับสายลม หรือไม่คำว่าขีเนี่ยก็น่าจะเป็นศาสตร์โบราณของไอโอเนีย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับสายลมเลยก็เป็นได้ สกิลต่อมา Twilight Assault ในแผนที่ที่เชนอยู่ เขาครับจะทำการทิ้งร่องรอยของดาบวิญญาณหรือว่า Spirit Blade สิ่งที่ได้รับสืบทอดมาจากคูโช พร้อมกับตำแหน่ง The Eye of Twilight โดยดาบเล่มนี้ครับจะนับว่าเป็น Object ที่ไม่สามารถถูกโจมตีหรือล็อกเป้าได้ และคนที่สามารถควบคุมดาบนี้ได้จะมีเพียงแค่เชนเท่านั้น ด้วยความสามารถของ Twilight Assault ครับจะทำการดึงดาบ Spirit Blade เข้ามาหาตัวของเชน และเมื่อมันครับถึงมือของเชนเมื่อไหร่ การโจมตี สาม ครั้งถัดไปของเชนจะได้รับโบนัสการโจมตีเพิ่มมากขึ้น และความพิเศษของสกิลนี้ก็คือ เมื่อเราครับทำการดึงดาบผ่านตัวอีกฝ่าย แชมเปี้ยนที่โดนดาบนี้ตัดผ่านครับจะถูก slow และโบนัสการโจมตีของเชนเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วย Twilight Assault นับว่าเป็นสกิลทำ damage หลักของเชน เนื่องจากโบนัสการโจมตีและโบนัสความเร็วการโจมตีที่ได้เมื่อทำการผ่านแชมเปี้ยน สกิลนี้ครับเป็นสกิลที่รุนแรงมากๆ และสำหรับคอนเซปต์ของสกิลนี้นะครับ ในตอนแรกก่อนที่เชนจะได้รับการ rework เนี่ย สกิลนี้จะเป็นการปาดาบไปเฉยๆ แต่หลังจากที่ rework ครับเขามองว่าดาบสองเล่มของเชนเนี่ยมันควรจะมีความหมายมากกว่าเดิม ดาบเล่มแรกต้องเป็นดาบเหล็กที่ใช้ฆ่ามนุษย์ กับดาบอีกเล่มหนึ่งคือดาบวิญญาณที่ใช้ฆ่าเหล่าภูตผี แต่ถ้าเกิดว่าให้สกิลหนึ่งของเชนเป็นการเปลี่ยนดาบไปมานะครับ มันก็จะดูเป็น mechanic ที่น่าเบื่อเกินไป ทำให้เขาครับสร้างตัวตนของ Spirit Blade เป็นร่างของวิญญาณ และให้เชนนะครับสามารถควบคุมมันได้เพื่อเพิ่ม mechanic การเล่น การที่ Spirit Blade แยกออกมาจากตัวของเชนนะครับก็เป็นการสื่อได้ว่า ดาบเล่มนี้ครับมีตัวตนอยู่ทั้งสองโลก ทั้งโลกของเชนที่เป็นมนุษย์ กับโลกของมันที่เป็นร่างวิญญาณ และเมื่อใดก็ตามที่เชนใช้สกิลหนึ่ง โลกของวิญญาณกับโลกของคนเป็นจะมาบรรจบกัน และนั่นก็ราวกับว่าเป็นการสร้างสมดุลในเวอร์ชั่นของเชนเอง สกิลต่อมา Spirit Refuge เชนทำการเรียก Spirit Blade เข้าหาเป้าหมายที่เป็นพันธมิตรหรือตัวของเชนเอง และหลังจากนั้น Spirit Blade จะทำการสร้างออร่าวงกลมขึ้นมา ทำการป้องกันการโจมตีทั้งหมดที่เข้าใส่ตัวของเชนและพันธมิตร โดยเกร็ดน่ารู้นะครับ สกิลนี้สามารถป้องกัน Mystic Shot ของเอสเรียวหรือว่าสกิลพุ่งของฟิโอลาได้ เพราะว่าสองสกิลนั้นนะครับนับว่าเป็นการโจมตีแบบ auto attack ในฐานะของผู้ปกป้อง เชนต้องมีสกิลในการปกป้องเพื่อนร่วมทีม การกางอาณาเขตของสกิลนี้ครับก็เปรียบได้เหมือนกับว่า เรานั้นทำการกางพื้นที่วิญญาณ เพื่อให้เราแล้วก็เพื่อนของเราครับไปยังอีกโลกหนึ่ง และอีกฝ่ายนั้นก็ไม่สามารถโจมตีเล็ดรอดมาได้ เพียงแต่เพราะว่าในเกมนะครับเรานั้นอาไม่สามารถทำให้คนเราเนี่ยอาไปยังโลกวิญญาณได้จริง ๆ และถ้าเกิดมันทำอย่างนั้นได้จริงๆนะครับมันควรจะโกงเกินไป ทำให้สกิลนี้นะครับไม่สามารถป้องกันผลของ debuff หรือว่าผลของสกิลอีกฝ่าย หรือแม้แต่การที่อีกฝ่ายนะครับมาโจมตีเราในเขตวิญญาณเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ไปคนละโลกกับเรา ก็นะมันต้องทำให้แฟร์กับทั้งสองฝ่ายนี่นะสกิลนี้มันก็เลยไม่ได้โกงขนาดนั้น สกิลต่อมา Shadow Dash เชนทำการพุ่งไปข้างหน้า ถอนศัตรูแล้วก็สัตว์ป่าทุกตัวที่ผ่าน ก็แค่นั้นเลยครับสกิลนี้ของเชน เพียงแต่ว่าสกิลนี้นะครับนับว่าเป็น signature แล้วก็สกิลหากินของเชนเลยก็ว่าได้ ความสามารถในการพุ่งและ taunt คือความสามารถจับที่ยอดเยี่ยม เช่นสามารถจับตายศัตรูได้หนึ่งตัว หรือสามารถเปิดไฟได้ด้วยสกิลสกิลนี้ และเทคนิคพิเศษสำหรับตัวของเชนนะครับ เมื่อเรากดสกิลสามไปและระหว่างที่สกิลนี้กำลังพุ่งอยู่ เราสามารถกดแฟลชเพื่อต่อระยะของสกิลนี้ได้ ซึ่งแนะนำนะครับเทคนิคนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆกับตัวของเชน ในบางเหตุการณ์ที่เราอยู่ห่างจากศัตรูมากๆ เราก็สามารถใช้เทคนิคนี้นะครับในการเซอร์ไพรส์อีกฝ่ายได้ ส่วนในแง่ของเนื้อเรื่องนะครับสกิลนี้ไม่ได้มีอะไรที่สื่อถึงตัวของเชนมากนัก เพียงแต่ว่าสกิลนี้นะครับเป็นสกิลหลักของเชนก่อนที่เขาจะถูก rework ดังนั้น Riot นะครับจึงไม่ได้ปรับเปลี่ยนสกิลนี้ทำให้มันนะครับก็ยังคงเป็น mechanic เดิมของเชนอยู่นั่นเอง สกิลต่อมา Ultimate Skill Stand United เชนทำการมอบความสามารถของ Barrier ให้กับเพื่อนคนใดก็ตามที่อยู่ในแผนที่ และเมื่อเวลาผ่านไปสักครู่หนึ่ง เชนจะทำการ teleport ไปหาเพื่อนคนนั้น ด้วยความสามารถนี้ครับทำให้เชนนั้นน่ะเป็น tank fighter ที่มีความสามารถในการ roam ไม่ว่าตัวของเพื่อนนะครับจะอยู่ไกลมากแค่ไหน มันต่างจาก Twisted Fate Galio หรือว่า Pantheon ที่มีระยะจำกัด ตัวของเชนครับสามารถไปที่ไหนก็ได้ในแผนที่ แม้ว่าเพื่อนของเราครับจะอยู่เลนล่างและเรานั้นอยู่เลนบน ตัวของเชนนั้นก็สามารถไปได้เสมอ และพลังนี้ครับก็มาจากการที่เชนนั้นกลายเป็น Eye of Twilight และจากความสามารถของ Spirit Blade ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ทำให้เขาครับสามารถ teleport ไปตอนไหนก็ได้ ซึ่งจากเรื่องสั้นผู้เป็นกลางอย่างแท้จริง ตัวของเชนนะครับสามารถใช้ Stand United ได้แม้ว่าที่นั่นนะครับจะไม่มีใครอยู่เลยก็ตาม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลของเชน ต่อไปมาดูสกินหนึ่งสกินที่ได้เข้ามาในเกม Wild Rift กันดีกว่า โดยสกินนี้ครับมีชื่อว่า Blood Moon Shen ลูกศิษย์ที่มีความมุมานะเป็นเลิศ ทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างเชนนั้นหาได้ยากยิ่ง ความภักดีของเขาที่มีต่อลัทธิ Blood Moon เองก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน หน้าที่ของเขาคือการคุ้มกันเหล่าคนสำคัญสำคัญในลัทธิ เขาฆ่าผู้บุกรุกได้อย่างเยือกเย็น นั่นอาจหมายถึงความเป็นมนุษย์ส่วนหนึ่งของเขานั้นได้หายไปแล้ว จักรวาล Blood Moon นะครับคือหนึ่งในจักรวาลที่ผมนั้นไม่เคยทำเนื้อเรื่องมาก่อน แต่ธีมหลักๆของจักรวาลนี้นะครับจะกล่าวถึงโลกของเรา ที่ถูกแสงจันทร์ของ Blood Moon นั้นครอบงำ และด้วยพลังของแสงสีชาตินี้ ก็ทำให้ลัทธิ Blood Moon นั้นถือกำเนิด โดยหน้าที่ของลัทธินี้ครับคือการนำพาโลกเข้าสู่ประสงค์ของ Blood Moon ใช้ความรุนแรงและใช้ความหวาดกลัว เพื่อให้โลกเราครับยอมจำนน และแชมเปี้ยนเกือบทุกคนที่มีชื่อว่า Blood Moon นั้นก็คือสาวกของลัทธินั้นแทบทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าเชนในจักรวาลนี้นะครับไม่ใช่หัวหน้าของลัทธิ แต่เขานั้นคือหนึ่งในสาวกที่มีความแข็งแกร่งและมีความจงรักภักดีมากๆ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Spirit Blade ของเชนในจักรวาลนี้ไม่ใช่ดาบนะ แต่มันนะครับเป็นกระบองขนาดยักษ์ ซึ่งต้นแบบของมันนะครับน่าจะเป็นอาวุธที่ถูกเรียกว่าคานาโบ ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในอาวุธของพวกซามูไรนะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยก็จะเห็นกระบองคานาโบเนี่ยอยู่ที่มือของยักษ์ ซึ่งก็เป็นอาวุธที่ทั้งแข็งแกร่งแล้วก็หนักหน่วงนะครับ สามารถทุบเหล็กให้แบนได้ และสามารถขยี้กะโหลกของคนได้อย่างง่ายๆด้วย เพียงแต่ว่าใน Wild Rift นะครับ อาวุธชิ้นนี้นี่จะถูกเปลี่ยนกลับเป็นดาบเหมือนเดิม อันนี้ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกัน เพราะส่วนตัวแล้วนะครับ ผมค่อนข้างชอบกระบองเหล็กในเวอร์ชัน พี ซี ซะมากกว่า แต่เอาเหอะดีไซน์ดาบยักษ์ของ Blood Moon Shen ในเวอร์ชัน Wild Rift เนี่ยมันก็ดูเท่ดีนั่นแหละ เอาล่ะจบไปในส่วนของผู้ควบคุมสมดุลแห่งไอโอเนีย ต่อไปมาดูเรื่องราวของดวงจิตแห่ง The First Land กันดีกว่าครับ กับเนื้อเรื่องของคาม่า The Enlightened One ความจริงแล้วคาม่าไม่ใช่ผู้คนทั่วไปของไอโอเนีย เธอคือจิตวิญญาณโบราณ ที่จะกลับมาเกิดใหม่ทุกครั้ง เมื่อร่างเก่าของเธอนั้นได้สิ้นสลายไป เรียกง่ายๆนะครับ ตัวของคาม่าเนี่ยก็เปรียบดั่งเทพเจ้า ที่จะเกิดใหม่ทุกครั้งในร่างทรงที่แตกต่างกันไปในแต่ละยุค ซึ่งคาม่าที่เราเห็นในตัวเกมนะครับ เธอคนนี้มีชื่อว่าดาฮะ ซึ่งในครั้งอดีตเนี่ยตัวของเธอนั้นเป็นเด็กสาวจอมแก่นที่ชอบเรื่องการผจญภัย แต่ในตอนที่เธออายุได้แค่ สิบสอง ขวบ เธอนะครับก็ได้รับนิมิตของคาม่า ภาพมากมายประเคนเข้าหาเธออย่างหนัก และแม้ว่าเธอนั้นจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร เธอก็เชื่อว่านิมิตเหล่านั้นจะเป็นโชคชะตาของเธอในอนาคต และไม่นานเกินรอครับ หลายสัปดาห์ต่อมามีนักบวชจากวิหารไร้สิ้นสุด ซึ่งเดินทางมายังหมู่บ้านของดาฮะ พร้อมกับบอกคนในหมู่บ้านว่าคาม่าของพวกเขานั้นได้สิ้นชีพไปแล้ว และพวกเขาเชื่อว่าคาม่าคนใหม่ได้ร่างสถิตที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ หลังจากการตามหาที่เกือบจะล้มเหลว ตัวของดาฮะได้ปรากฏตัวต่อหน้านักบวช พร้อมกับเล่านิมิต พร้อมกับเสียงของพวกนักบวชที่เธอเคยได้ยินจากคาม่าคนก่อนๆ เหล่านักบวชรู้ได้ทันทีครับว่าเธอคนนี้คือคาม่าคนใหม่ และได้พาตัวเธอไปยังวิหารไร้สิ้นสุด ฝึกปรือให้เธอสามารถเข้าใจถึงพลังของคาม่า พลังความสงบของคาม่า และการเป็นคาม่า หลังจากการศึกษาอยู่หลายปี ในที่สุด ดาฮะก็ได้กลายเป็นคาม่าของไอโอเนียคนปัจจุบัน เพียงแต่แม้ว่าเธอครับจะกลายเป็นดวงจิตแห่งไอโอเนีย เธอก็ยังคงสงสัยในวิถีทางของคาม่า แม้จะมีพลังสูงส่งแต่ไม่สามารถใช้ได้ แม้จะมีอารมณ์แต่ต้องทำตัวสงบอยู่เสมอ เธอสงสัยในเรื่องราวนี้อยู่ตลอด ซึ่งในการตั้งคำถามนี้แหละครับ ก็ทำให้พวกนักบวชเนี่ยเคลือบแคลงใจในตัวเธอ เพราะไม่เคยมีคาม่าคนใดเลยสงสัยในการกระทำเหล่านี้ เพราะพวกเขาเหล่านั้นเชื่อว่าการได้เป็นคาม่าคือความถูกต้อง และเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ควรมีคำถามใดนั้นเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าเรื่องราวนี้ครับมันยังไม่จบ เพราะในช่วงที่ดาฮะได้กลายเป็นคาม่า ไอโอเนียก็ถูกการรุกรานจากพวกน็อกซัส เธอมองเห็นประชาชนของเธอนั้นทนทุกข์มามากมาย แต่เธอไม่สามารถทำอะไรได้ เสียงจากคาม่าในอดีตบอกให้เธอนั้นอยู่นิ่งๆในวิหารไร้สิ้นสุด คอยปลอบประโลมปวงประชาเพื่อให้พวกเขานั้นเย็นลง พร้อมกับบอกว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป และมันไม่ได้เยียวยาอะไรเลย ดาฮะก็ได้เข้าใจ จนเธอนั้นได้ฝ่าฝืนกฎของคาม่า เธอเดินทางไปยังเรือของแม่ทัพน็อกซัส ปล่อยพลังใส่เขาจนร่างสูญสลาย แต่เนื่องจากที่ว่าคาม่านั้นคือดวงจิตแห่งไอโอเนีย และพลังของเธอนั้นมีมากเกินไป แทนที่จะเป็นการฆ่าหนึ่งชีวิต เพื่อชีวิตอื่นนั้นหวาดกลัวและหลบหนี พลังของคาม่ากลับสังหารลูกเรือของเรือลำนั้นจนหมดสิ้น แม้ว่าหลังสงครามไอโอเนียนั้นจะยินดีกับชัยชนะ แต่เหล่านักบวชรวมถึงดวงจิตดวงเก่าของคาม่าก็ไม่ยอมรับตัวของดาฮะไปซะแล้ว เธอถูกสั่งให้ทำสมาธิ และคอยทำหน้าที่ในวิหารไร้สิ้นสุด แต่ในตอนนั้นเองที่ตัวของเธอครับได้ยินเสียงของคาม่ารุ่นก่อน เสียงของจิตวิญญาณแห่งไอโอเนีย เธอไม่แน่ใจว่าเหตุผลที่คาม่านั้นเลือกเธอ คือความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเธอหรือเปล่า แต่ในตอนนี้เธอก็เข้าใจดีว่า การนำมาซึ่งสมดุลบางทีก็ต้องแลกด้วยอะไรที่ยิ่งใหญ่ และในตอนนี้ไอโอเนียจำเป็นต้องฟื้นฟูหลังจากที่ทำสงคราม ผู้คนในไอโอเนียนั้นเปลี่ยนไป จิตใจของพวกเขาเริ่มเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เริ่มมีความรุนแรงมากขึ้น แต่คาม่าเชื่อว่าเธอจะสามารถนำพาผู้คนเหล่านั้น กลับมาสู่ความสงบสุข ในแบบที่ไอโอเนียนั้นเคยเป็น ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของคาม่า และสำหรับเนื้อหาในเรื่องสั้นของคาม่าที่ชื่อว่าตราไว้ในดวงจิตเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องสั้นที่มี detail อะไรนะครับ แค่เป็นการบอกว่าดาฮะนะครับคือร่างทรงของคาม่าในยุคอดีต คาม่าในรุ่นก่อนๆนะครับสามารถเข้าร่างเธอได้และทำให้เธอนะครับกลายเป็นคาม่าคนนั้นไปชั่วขณะ ซึ่งพอหลังจากที่ศึกษาเรื่องราวของคาม่านะครับแล้วก็ได้อ่านเรื่องสั้นเรื่องนี้เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าคาม่าเนี่ยมันผู้ใช้ One for All เนี่ยนะ คืออันนี้สำคัญที่ตาม My Hero นะครับเพราะตอนล่าสุดเนี่ยหลายๆคนควรจะรู้แล้วแหละว่า One for All มันทำอะไรได้บ้าง แต่ที่ผมไปดูมาเนี่ยรู้สึกว่า reference ของคาม่านะครับจะมาจากอวตาร อวตาร The Last Airbender น่ะซึ่งส่วนตัวผมไม่เคยดูเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ไม่เคยตามด้วยทำให้ผมไม่รู้นะครับว่ามันมีตัวละครแนวแบบเทพที่สิงร่างคนหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครรู้เรื่องนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยกันนะ ก็ประมาณนั้นนะครับกับเนื้อเรื่องของคาม่าหรือว่าดาฮะของพวกเรา ในส่วนของในเรื่องปัจจุบันนะครับตัวของดาฮะเนี่ยน่าจะอายุราวๆสัก ยี่สิบ กว่าๆแล้ว อาจจะประมาณสัก ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ นะครับก็น่าจะประมาณนั้นนั่นแหละ เพียงแต่ว่าในฐานะของร่างทรงนะครับตัวของเธอเนี่ยก็สามารถสื่อจิตกับคาม่ารุ่นก่อนๆได้ แม้ว่าจะมีบางคนนะครับไม่อยากจะพูดคุยกับเธอหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องก็เหอะ ดังนั้นถ้าเกิดให้นับกันจริงๆเนี่ยตัวของคาม่านะครับเน้นย้ำนะคาม่า น่าจะมีอายุราวๆสักพันถึงสองพันปีได้แล้ว และเนื่องจากที่ว่าดวงจิตนี้ครับมีอายุมาอย่างยาวนานมากๆ skill ของคาม่าจึงถูกดีไซน์ให้มีทั้งความทรงพลัง และมีความสงบเช่นเช่นผู้ที่รู้แจ้งในทุกสรรพสิ่ง มาเริ่มกันที่ Passive Skill Manta ความจริงแล้วนะครับ สกิลนี้ควรจะเป็น ulti ของคาม่าแต่ในเวอร์ชัน Wild Rift เขาเปลี่ยนเป็น passive หลังจากที่คาม่าใช้สกิลครบ สาม ครั้ง การใช้สกิลในครั้งต่อไปจะมีการอัปเกรด ในเวอร์ชัน พี ซี นะครับ คาม่านั้นมีความสามารถในการ control lane ที่ดี เนื่องจากที่ว่าแมนท่าเนี่ยคือ ultimate และเธอนะครับสามารถใช้สกิลนี้ได้ตั้งแต่เริ่มต้น แต่ในเวอร์ชัน Wild Rift เขาเปลี่ยนให้สกิลนี้กลายเป็น passive ก็ทำให้ความสามารถในการเลือกใช้สกิลเพื่อ control เนี่ยถูกถดถอยไป แลกมากับการที่คาม่านั้นเป็นตัวละครที่เข้าใจได้ง่าย โดยสกิลนี้นะครับความจริงแล้วจะสื่อถึงความตรัสรู้ของคาม่า การใช้แมนท่าก็เหมือนกับการที่เหล่าคาม่าในอดีตเนี่ยมาให้พลังกับตัวของดาฮะทำให้เธอครับมีพลังที่กล้าแข็งมากขึ้น เช่นเช่นพลังของเหล่าบรรพบุรุษนั่นเอง สกิลหนึ่ง Inner Flame คาม่าทำการยิงคลื่นพลังไปข้างหน้า สร้างความเสียหายเวทและ slow ศัตรูตัวแรกที่โดน และเมื่อมี stack ของแมนท่า สกิลนี้จะมี hitbox ที่มากขึ้น รุนแรงขึ้น และสร้างวงเวทที่พื้นตรงตำแหน่งที่สกิลนี้ระเบิด และหลังจากผ่านไปครู่หนึ่ง ตรงวงเวทที่พื้นนั้นก็จะมีการระเบิดอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งโดยตามปกติแล้วนะครับ สกิลนี้ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน พี ซี เนี่ย เมื่อตัวของคาม่ากดแมนท่าสกิลนี้จะมีการเปลี่ยนชื่อด้วย แต่เนื่องจากว่าเวอร์ชัน Wild Rift นะครับ มันไม่มีการเปลี่ยนชื่องั้นผมก็จะไม่ขอพูดถึงกันแล้วกัน สกิลนี้คือสกิล damage หลักของคาม่าสามารถ slow ได้และทำ damage ได้อย่างรุนแรง ถ้าเกิดตัวของคาม่าออกเป็น full เวทแล้วก็สกิลนี้มันแรงมากๆเลยล่ะ โดยพลังนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวของคาม่าเนี่ยปล่อยออกมาจากอะไร มาจากพลังของเธอหรือมาจากมังกรหยกตรงด้านหลัง คือเราจะได้อ่านไปในเนื้อเรื่องเนี่ยรู้สึกว่าตัวแทนของคาม่าก็คือมังกรหยกที่อยู่บนหลังเธอนั่นแหละ แต่ในเนื้อเรื่องก็ไม่ได้มีการบอกนะครับว่าไอ้มังกรหยกเนี้ยมันทำให้คาม่านั้นสามารถใช้พลังเวทอย่างมหาศาลได้หรือเปล่า สกิลต่อมา Focus Resolve ในเวอร์ชั่นของ Wild Rift คาม่าจะทำการสร้างเส้นสายพลังเวทขึ้นมาเชื่อมต่อตัวของเธอกับศัตรูอีกสองคน และเมื่อผ่านไปสักพัก หากศัตรูพวกนั้นยังคงอยู่ใกล้คาม่า พวกเขาจะโดนความเสียหายเวทและถูกตรึงอยู่กับที่ และหากสกิลนี้ถูกใช้เมื่อมี stack ของเมนท่า ศัตรูสองคนที่โดนความสามารถนี้จะมีเส้นสายพลังเวทเชื่อมต่อซึ่งกันและกันอีกหนึ่งเส้น และทำให้ผลการถูกตรึงนี้อยู่นานมากขึ้น Focus Resolve ที่ถูกเมนท่า buff จะทำให้ศัตรูนั้นหนีได้ยากขึ้น เพราะนอกจากการที่ต้องออกห่างจากคาม่า พวกเขาครับต้องออกห่างจากเพื่อนด้วย โดยสกิลนี้นะครับค่อนข้างจะแตกต่างจาก พี ซี พอสมควร เพราะในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยจะเป็นการตรึงศัตรูแค่ตัวเดียว และการอัปเกรดเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเลือดให้กับคาม่าซะมากกว่า โดยสกิลนี้นะครับสื่อถึงสายใยความสัมพันธ์ของคาม่าแล้วก็ดาฮะ รวมถึงสายสัมพันธ์อันแข็งแกร่งของชาวไอโอเนียทั้งหมด ที่จะไม่ถูกสั่นคลอนและไม่ถูกฉีกขาดด้วยอำนาจจากภายนอก สกิลต่อมา Inspire คาม่าทำการมอบโล่ป้องกันความเสียหายให้กับตัวเองหรือพันธมิตรหนึ่งคน โดยแชมเปี้ยนที่ได้รับผลของสกิลนี้จะมีความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มมากขึ้น และเมื่อรวมกับความสามารถของแมนท่า สกิลนี้จะเพิ่มโล่มากขึ้น และเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่มากขึ้น พร้อมกับให้ผลเดียวกันกับพันธมิตรที่อยู่ใกล้คนคนนั้นมากที่สุด แตกต่างจาก พี ซี อีกแล้ว เพราะว่าสกิลนี้ในเวอร์ชันของ พี ซี เมื่อได้รับการอัปเกรดจากเมนทา สกิลนี้สามารถมอบโล่แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ให้กับแชมเปี้ยนได้ทุกคน แต่ในเวอร์ชัน Wild Rift จะสามารถทำได้สูงสุดแค่ สอง คนเท่านั้น ก็เป็นการ nerf ไกลๆนะครับ แต่ว่าอัตราส่วนโล่เนี่ยก็ยังคงเยอะอยู่นะ ง่ายๆครับ สกิลนี้ก็เหมือนกับการเรียกเหล่าดวงวิญญาณของไอโอเนียเนี่ยมาช่วยปกป้องผู้คนนั่นแหละ สกิลต่อมา Ultimate Skill Transcendent Embrace Ultimate ใหม่ที่เพิ่งถูกใช้ครั้งแรกในเกม Wild Rift คาม่าใช้มังกรหยกของเธอสร้างวงเวทขึ้นมาในทิศทางที่เลือก เมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่ง วงเวทนั้นจะสร้างความเสียหาย และรวบศัตรูที่อยู่ตรงขอบของวงเข้ามายังตรงกลาง โดยสกิลนี้ครับมาแทนที่ความสามารถในการ control lane ของคาม่า เนื่องจากความสามารถในการ control ของคาม่ามันหายไปจากการที่เมนท่านั้นกลายเป็น passive ultimate ของเธอครับจึงมาทดแทนในส่วนส่วนนี้ ก็ทำให้คาม่านะครับมีความสามารถในการควบคุมพื้นที่มากขึ้น แต่ขอเตือนไว้อย่างหนึ่ง ก่อนที่สกิลนี้จะออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ slow อะไร ดังนั้นทางที่ดีนะครับถ้าเกิดเราใช้สกิลนี้ในการเปิด fight เนี่ยก็ควรให้ตัวของเรานะครับหรือว่าเพื่อนเนี่ยทำการ slow หรือว่าทำการ stun อีกฝ่ายก่อน เพราะสกิลนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกับตัวของโอเลียนาหรือว่าตัวของไดอาน่า สกิลนี้ครับถ้าเกิดจะรวบได้เนี่ยมันต้องอยู่ขอบจริงๆ ถ้าเกิด hitbox ของอีกฝ่ายเนี่ยมันเกยๆตรงกลางอยู่เขาก็จะไม่ถูกรวบ และนั่นนะครับก็หมายถึงคาม่าเนี่ยไม่สามารถทำ ซี ซี กับสกิลนั้นได้นั่นเอง ทีนี้มาต่อกันในส่วนสุดท้ายของวิดีโอนี้ครับ สกินของคาม่ากับ Warden คาม่าเหล่า Protectorate คือภาคีที่สร้างขึ้นเพื่อปกปักรักษากฎอันเที่ยงตรง และไร้ซึ่งความปราณี เพื่อที่จะทำให้การขึ้นสู่อำนาจของพวก Mage Lord นั้นเกิดขึ้นช้าลง ถึงแม้ภาคีจะสูญสลายไปนานแสนนานมาแล้ว พัสดีอย่างคาม่าก็ยังคงปกป้องอุดมการณ์ของพวกเขา รวมถึงปกป้องความลับอีกมากมาย เนื้อเรื่องของคาม่านะครับอยู่ในเนื้อเรื่อง Warden versus Marauder ที่ในอดีตมีสองฝักฝ่ายที่เข้าห้ำหั่นกัน ฝ่ายหนึ่งคือ Protectorate กับอีกฝ่ายหนึ่งคือ Mage Lord ซึ่งสองฝักฝ่ายนี้นะครับได้เข้ามาหั่นกันมาอย่างยาวนาน แต่ในโลกของลีกปกติเนี่ยสองฝ่ายนี้ได้หายไปแล้ว ทิ้งเศษเสี้ยวของสงครามนั้นนะครับไว้ใน Summoner Rift แต่ในเวอร์ชั่นของ Warden และ Marauder สองฝ่ายนี้ครับก็คือเหล่าลูกหลานของ Protectorate แล้วก็ Mage Lord โดย Warden ครับจะอยู่ทางฝั่งของ Protectorate และ Mage Lord นั้นก็อยู่ทางฝั่งของ Marauder โดยในช่วงแรกที่สกินนี้นั้นปล่อยออกมานะครับผู้คนเนี่ยก็ไม่ค่อยสนใจสกินนี้สักเท่าไหร่รวมถึงเนื้อเรื่องของพวกมันด้วย แม้ว่าเนื้อเรื่องของมันจะน่าสนใจนะครับแต่เนื่องจากว่าสกินนี้ไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์อะไรเลย ก็ทำให้ในตอนนั้นนะครับหลายๆคนเนี่ยต่างลืมสกินนี้กันไป เพียงแต่ว่ายังดีนะครับในภายหลังเนี่ยก็มีการเพิ่มเติมเนื้อเรื่องของจักรวาลนี้มามากขึ้น และไม่แน่นะครับในภายหลังเนื้อเรื่องของสกินนี้อาจจะมีมากขึ้นจนกลายเป็นจักรวาลใหญ่ไปเลยก็ได้ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเนื้อเรื่องของ The Eye of Twilight แล้วก็ The Enlightened One สำหรับวิดีโอนี้ครับผมจะจบเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ครับขอฝากคำถามไว้เช่นเคย ทุกคนที่เคยเป็นชาว พี ซี มาก่อน คิดเห็นยังไงกับการเปลี่ยนแปลงของ Karma ทำให้ Karma เล่นง่ายขึ้น และทำให้ Karma นั้นผิดแปลกไปจากเดิม ก็สามารถคอมเมนต์ได้ตามสะดวกเลยนะครับ แต่นี่ขอไปหน่อย คำถามนี้ถูกถามเพื่อทุกคนนำมาแลกเปลี่ยนความเห็นกัน ดังนั้นก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับ เอาล่ะถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายเจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Runeterra และเนื้อเรื่องต่อไปคือ skin สุดท้ายใน list นั้น Dragonmancer